สวัสดีค่ะ ดิฉันเหมือนฝันสลัดทุกข์นะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะ วันนี้นำคุณผู้ชมนะคะมาลงพื้นที่ที่บ้านในไร่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ แล้วก็วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณเอกพลบริการนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยคุณเอกพลเนี่ยก็จะมีอาชีพหลักๆ ก็คือการกรีดยางพาราใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าช่วงที่พักหน้ายางหรือว่า ช่วงที่ไม่ได้มีการกรีดยางนะคะ คุณเอกพลก็จะหารายได้เสริมโดยการ ตัดหน่อไผ่จำหน่ายนะคะ อันนี้เป็นไผ่อะไรคะ
ไผ่หวาน
ไผ่หวานนะคะ ไผ่หวานเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีวิธีการลอกก็คือลอกทีละอันออกมานะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ไม่สวย แล้วก็วันนี้เนี่ยคุณเอกพลก็จะมาอธิบายวิธีนะคะว่าปอกหน่อไผ่หวานยังไงให้สวยพร้อมจำหน่ายนะคะ โดยคุณเอกพลก็ยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์rakbankerd.com ค่ะมาดูวิธีการทำของเรามีอะไรกันบ้างคะอุปกรณ์
หนึ่งมีดนะครับ
ค่ะ
สองก็หน่อไผ่นี่แหละง่าย
ค่ะ โดยปกติเนี่ยเราลอกออกอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือดึงทีละชิ้นออกมาถูกไหมคะ
ๆครับ
แล้วของคุณเอกพลมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ก็จะตัดเนี่ยให้มันตั้งได้อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
สองก็ สวยๆก็ลอกนี้
มันไม่กินเนื้อไผ่นะคะ
ให้กินครับ
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆลิดทีละนิดทีละนิด
ครับ
ก็จะได้
เสร็จหนึ่งอัน
หนึ่งอันออกรวดเร็วทันใจมากนะคะ ปอกต่อได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน่อไผ่ที่ผ่านการปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้มันดำนะคะ เราควรจะแช่น้ำไว้ด้วยหลังจากที่ปอกเสร็จค่ะ วิธีการปอกก็ เหมือนปอกผลไม้เนาะ แต่ว่า เห็นบางอันก็จะมีเป็นริ้วๆสวย เราค่อยๆลอกทีละชั้นเหรอคะ
ครับ
เวลาขายเวลาจำหน่ายนี่จำหน่ายยังไงคะ
กิโลละ40 บาท
กิโลหนึ่งได้สักกี่หน่อนี่หน่อหนึ่งได้สักครึ่งกิโลได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับ
เนี่ยร่วงไปแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
แค่นี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือพอล้างน้ำเสร็จเราก็พร้อมจำหน่ายเลย
ครับ
อ๋อ นี่นะคะ จำหน่ายกิโลละ40 บาทค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะ หารายได้เสริมได้นะคะ โดยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาหน่อไผ่หวานมาจำหน่ายนะคะ แล้วก็การปอกนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ก็ง่ายๆค่ะ ใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอกพลมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะ ติดตามเรื่องราวของการเกษตรได้นะคะ ที่เว็บไซต์rakbankerd.com ค่ะ วันนี้เหมือนฝันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ